หนูเก่งมากเลยเรื่องการทอด
เรื่องซุปใช่ไหมแต่มันเป็นงานยากนิดนึงนะ
อ๋องั้นหนูหั่นก็ได้ <laughs> อุ๊ยอย่างนี้คุณพ่อก็ต้องกินน้ำพริกหนุ่มกับ
ไม่แต่ไม่ค่อยชอบครับน้ำพริกหนุ่ม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงซูซี่ค่ะ <laughs> วันนี้นะก็กลับมาพบกับซูซี่ขยี้สูตรนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานั้นเป็น Family Man มากๆเลยวันนี้ซี่ก็เลยว่าจะขอเป็นลูกสาวของคุณพ่อสักนิดหนึ่งนะคะไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะคะคุณบอม Papa The Family
สวัสดีครับ
เต็งทำทงคัตสึให้กินหน่อย
ได้ดิ ง่ายจะตาย
งั้นก็ไปทำกัน
เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยครับ หมูมาแล่นะฮะ แล้วก็ใส่ชีสลงไป
สวัสดีค่ะอ๋อซูซี่พอจะเป็นแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกสาวได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเพราะว่ามีลูกชายด้วยขาดลูกสาว
อุ้ย นี่ไงคุณพ่อ <laughs> วันนี้คุณพ่อจะมาแบบว่าสอนซูซี่ทำอะไรอะไรอย่างวันนี้เมนูที่เราจะขยี้อะเมนูร้านวิวของเราคืออะไรคะ
เอาวันนี้เอาเป็นเมนูที่ภรรยาชอบข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึ
อ๋อเราสายกินเหมือนกันนี่ไงมันมีความ
ใช่สายกิน
connection ของแม่ลูกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณแม่ ก่อนที่คุณพ่อจะสอนลูกสาวคนใหม่คนนี้ว่าจะต้องทำเมนูอะไรนะคะอย่าลืมคุณพ่อบอกเขาไปหน่อยค่ะว่าต้องกดติดตาม
สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง CentralFoodTV นะครับ
อุ้ย
ดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ
ก็ แต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะคุณพ่อเราก็ต้องสั่งวัตถุดิบก่อน
ใช่แล้วครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ซี่ขอสั่งวัตถุดิบจาก Tops Daily นะคะหรือ Tops Market ผ่านทาง Grab Mart ได้ง่ายๆเลยคุณพ่อ
โอ้
และอยากจะบอกว่าเขาส่งตรงถึงที่เลยนะคะแค่กดเข้าแอปพลิเคชันไปนะแล้วเลือกไปที่ store ของ Tops นะคะง่ายๆเลยคุณพ่อแค่นี้เราก็จะได้ทำออกเลยนะคะไม่รู้เลย
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึครับโอเค
คุณพ่อคะมีอะไรที่ซี่ต้องซื้อมั่งคะเนี่ย
ใช้สันในครับแล้วก็ไข่ไก่
ไข่ไก่
แล้วก็ชีสครับ
ชีสอุ้ย
ลูกตกใจเก่งมาก
ไม่ปกติซี่ไม่เคยกินแกงกะหรี่ที่มีชีสมันมีความพิเศษอุ๊ยไม่น่ามามีชอบมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็อะไรต่อคะ
แล้วก็เกล็ดขนมปังครับ
เกล็ดขนมปัง
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์
แล้วก็น้ำมันครับผม
น้ำมันค่ะ
แล้วก็ข้าวหัวหอมแล้วก็แครอทแค่นี้ครับ
โอเค
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญซุปแกงกะหรี่ครับ
โอเคซี่กดสั่งเลยนะคะ
โอเคครับ
นี่
รอเหรอรอโหลดเหรอ
รอโหลดคือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนทำอาหารของครอบครัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออุ้ย คุณมามี ไปได้มาที่ไหน ผู้ชายทำอาหารมีเสน่ห์อย่างนี้คุณมามีจะกินอะไรมามีก็ป๊าป๊าเอามาต้องมีท่า
ท่าไหนคะ
ถ้าเป็นหนูนะป๊าป๊าคะมามีขอข้าวทงคัตสึแกงกะหรี่ใส่ชีสเน้นๆ เขินจริงๆเขินนะ ตอนนี้นะคะคุณพ่อวัตถุดิบของเราก็มาครบแล้วเรียบร้อยแล้วงั้นซูซี่เริ่มทำเลยมะ
โอเคทำเลยฮะ
คุณพ่อบอกทีว่าซูซี่ทำอะไรคือมันเป็นเมนูที่ซูซี่มองว่ามันยากเกินไป อ่ะเริ่มเลยค่ะ
โอเคเริ่มจากนำสันในมาจิ้มจิ้มจิ้มเอาสันในเอามากันเลยครับอ่ะ
พ่อคะเขินจังเลยค่ะ จิ้มหมายถึงว่าจิ้มอย่างนี้หรอ
ใช่
อุ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจิ้มเราจะหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดี
เมื่อกี้พร้อมเลยอ่ะเมื่อกี้
ใช่
ง้างมือแล้วอ่ะพ่อซูซี่หั่นแบบนี้เหรอคะ
แบบว่า ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ครับ
เน่
ทีนี้ก็
แป๊บหนึ่งซีวัดอีกอันหนึ่งก่อนมันต้องมีความเป๊ะ
โอเค
นี่
ทีนี้อันนี้ก็ใช้มีดแล่ผ่าครึ่งครับ
ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว
โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคสวยงามครับแบบนี้แหละ
อุ๊ย หนูเก่งไหมคะไม่มี นี่อ้อนอ้อน
โอเคทีนี้เราก็ใช้ส้อมจิ้มครับเพื่อเวลาเราทอดมันจะได้สุกง่าย
ค่ะ อ๋ออุ๊ยอันนี้ต้องมันแน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าโอเคครับ
อ๋อแค่นี้เหรอคะ
อย่า สมมุติถ้าเยอะไปมันอาจจะขาดได้เอาแบบพอดีพอดีเนาะ
แล้วยังไงต่อค่ะอุ้ยตื่นเต้นอยากลงไปทอดแล้วอ่ะ
ทีนี้ก็ชีสครับผม
มามีทานบ่อยไหมคะเมนูนี้คุณพ่อทำ
จริงๆก็เวียนมาประมาณสัก3 เดือนได้กินครั้งหนึ่งฮะ
เอา
เพราะว่าส่วนใหญ่ทำไม่ซ้ำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
อ๋อ แปะไปตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับ ได้ครับได้แบบนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะพอได้อย่างนี้แล้วซึ่งทำไงต่ออ่ะ
ครับผมทีนี้ก็ประกบเลยครับ
หมายถึงประกบเขาเข้าหากันเหรอคะ
หมายถึงในชิ้นเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ โอ้ว่ามันชิ้นใหญ่อะไรขนาดนั้น
แบบนี้ฮะ นี่ทีนี้ก็เราเตรียมไข่ใส่จานไว้
นี่
นี่ เป็นเทคนิคใหม่
เห็นเปล่า นี่งานถนัดอยู่แล้วพ่อคะหนูเจียวเสร็จแล้วค่ะหนูต้องทำอะไรก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะเอาชุบไข่
ชุบไข่ก่อน
แล้วแป้ง
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ แป้งครับ
แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนาะ
ระวังชีสดูด้วยนะชีสเดี๋ยวชีสทะลัก
อู้แล้วก็คลุกม้วนเลยไม่ได้ดูคุณพ่อหนูก็ได้
ผมเดี๋ยวอันนี้ก่อนฮะอันนี้ก่อน
มันใส่ร้อนนะ แค่นี้ใช่ไหมคะ
โอเคพอละ แล้วก็เกล็ดขนมปัง
หนูโปะฉ่ำๆเลยได้ปะ
ฉ่ำๆ
คุณพ่อทำให้ซี่ดูหนึ่งอันหน่อยซี่อยากจะรู้ว่าจะสวยสู้ซูซี่ได้ไหม
จากนั้นก็ตามด้วยแป้ง
เขาดู smooth เลยเนาะผิดกับหนูที่มันทุลักทุเลเหลือเกินต้องออกมาอร่อยแน่ๆเลย นี่ เดี๋ยวซูซี่ต้องขอตัวไปหุงข้าวก่อนนะคะแต่ก่อนจะหุงข้าวคุณพ่อเปิดเตาไม่เป็น คุณพ่อเปิดเตาไม่เป็น ขอตัวไปหุงข้าวก่อนนะคะ คุณพ่อคะเดี๋ยวเราจะต้องทำซุปแกงกะหรี่ด้วย
ครับผม
<laughs> แล้วอย่างนี้ซิทำไงอุ้ยคุณพ่อ
แกะเฉย
เอาจริงเหรอคะคุณพ่อ
มาหั่น
อุ้ยหนูเก่งมากเลยเรื่องการทอด
<laughs> เรื่องซุปใช่ไหมได้ฮะแต่มันเป็นงานยากนิดนึงนะ
อ๋องั้นหนูหั่นก็ได้ <laughs> อุ้ยคุณพ่อน้ำมันเหมือนจะเดือดแล้วอะค่ะ
โอเคทอดเลยครับ
นี่นะคะเสียใส่เลยนะทุกคนน้ำมันเดือดมาก ดีต่อใจ หั่นหอมยังไงคะเพราะว่าซูซี่รู้มาว่าแกงกะหรี่เขาไม่ได้หั่นหอมยังไงก็ได้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
อ่า ครับแล้วหั่นยังไงเอ่ย
หนูก็ถึงมาอยู่ตรงนี้ไง <laughs> อุ้ยความชีสอุ้ยคุณพ่อต้องบอกหนูก่อนว่ามันต้องหั่นยังไงอะคะ
อ่า หั่นครึ่งครับหั่นครึ่งอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
เหมือนเลขบวกใช่ไหมคะ
ครับผม
แครอทหนูไม่รู้ต้องหั่นยังไงเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวหั่นให้ครับ
แล้วให้หนูไปดูหมูทอดเหรอ
อ่าครับดูหมูทอดต่อนะ
พ่อแบบ ขี้เกียจสอนแล้ว
พ่อ มันมีความน้ำมันแรงนะหนูว่า ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดนี้เหมือนกันแครอท
แต่ที่จริงแล้วแต่บางคนก็แบบสไลด์
อ๋อแต่ซี่ว่าอย่างนี้มันน่าจะนัวกว่า
ก็ได้ แบบนี้ดีกว่าครับแบบนี้ดีกว่า
มันแบบมันได้เคี้ยว
น่าจะได้แล้วนะ
หมูเหรอคะ
อืม
ลูกลุ้นมากน่า
เกินไป ไม่ต้องทำกะหรี่ก็ได้นะหนูกินอันนี้ก็ได้ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำซอสแกงกะหรี่ใช่ไหมคะคุณพ่อขั้นตอนแรกของเราต้องทำอะไรมั้งคะ
ครับ เริ่มจากน้ำมันก่อนเลยครับ
น้ำมัน
นิดเดียว
นิดเดียวย้ำนิดเดียวเลยคุณพ่อย้ำหลายทีมากว่านิดเดียว หรือ <laughs> คุณพ่อประมาณนี้ได้ไหมคะอุ้ยนิดเดียวจริงๆประมาณ1ช้อนโต๊ะไม่ใส่ก็ได้คุณพ่อ
แล้วก็ผัดก่อน
มันยังไม่ร้อนเลย
เออ
<laughs> มันยังไม่มีความแบบ มันไม่มีอ่ะอันนี้เราต้องผัดให้เขาแบบว่านิ่มหรือแค่ผัดเฉยๆคะ
ไม่แค่ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาแค่นั้นพอครับ
แค่ให้มีกลิ่นอ๋อ อุ้ยได้กลิ่นแล้วค่ะได้กลิ่นของหอมแล้วแครอทนี่เราใส่ไปเลยปะคะหรือว่าเราต้องใส่น้ำก่อน
เดี๋ยวเราใส่ไปเลยแล้วก็ตามด้วยน้ำครับ
อ๋อ
คือบางที
อุ้ยก็ดูไม่ยากเท่าไหร่นะคะ
ไม่ยากไม่ยาก
เอาไว้หนูจะทำให้คุณพ่อกินโดยที่คุณพ่อไม่ต้องสอนหนูเลยนะ
โอเคครับ
หน้าตาแบบคุณพ่อดูกลัวมากเลยเมื่อกี้โอเคครับ
<laughs>
นี่คุณพ่อก็จะใส่แครอทลงไปแล้วนะคะ
โอเค ครับนี่ครับ
อุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
โอเคทีนี้ก็ตามด้วยน้ำเลยครับ โอเคครับ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเติมเพิ่ม
อ๋อได้เลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุก
เมนูประจำบ้านของคุณพ่อที่ทุกคนชอบหมดนะคะคืออะไรอ่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นคนเหนือเนาะ
อุ้ยอ๋อเป็นคนเหนืออุ๊ยอย่างนี้คุณพ่อก็ต้องกินน้ำพริกหนุ่มกับ
ไม่แต่ไม่ค่อยชอบครับน้ำพริกหนุ่ม
อ้าว
ถ้าเป็นกลุ่มน้ำพริกทางเหนือชอบมากสุดก็น้ำพริกอ่อง
รู้ไหมว่าซูซี่เคยทำน้ำพริกอ่องด้วยนะแต่คนมองไม่ใช่น้ำพริกอ่องเพราะมองไงก็เป็นกะเพรา
เดี๋ยวก่อนใส่ใบอะไรลงไปเหรอ
ใส่ต้นหอม ระหว่างนี้นะคะซูซี่ก็ได้ไปตักข้าวที่หุงมาแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้เราจะทานเป็นข้าวกล้องนี่เป็นสาว
ครับผม
healthy เดี๋ยวมันเต้นไม่หยุดจริงๆเลยอ่ะ
ต่อไปก็คุณลูกปิดแก๊สครับ
แป๊บนึงนะคะคุณพ่อ
ครับ
เฮ้ยคุณพ่อคือเราปิดแก๊สแล้วเราก็ใส่ก้อนแกงกะหรี่ลงไปเลยเหรอ
มันจะละลายง่ายกว่าครับละลายง่ายกว่า
อ๋อ เอาไม่รู้มาก่อน Amazing Thailand อุ๊ย
ทำต่อไหม
ความข้น
โอเค
โอ้โห โอเค อ่ะป๊อป
โอเคต่อไปเราก็หั่นหมูก่อนครับ
โอเคหนูขอเริ่มหั่นชิ้นนี้เลยอุ๊ย อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องไม่อยู่นิ่งๆคุณพ่อจัดเลยค่ะมามี ใกล้เสร็จแล้วคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้ซี่ขยี้สุดดีใจที่ได้เจอคุณพ่อมากเลยค่ะ
โอ้ดีใจเหมือนกันครับ
อ่ะให้ลูกสาวราดดีกว่า
<laughs> โอเคลูกสาวราดครับ
ได้เลยค่ะเอาไปเลย
ทีเดียวเท่านั้น
นี่เสร็จแล้วนะคะกับเมนู
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึครับ
แล้วก็ใส่ชีสด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสำคัญที่ซูซี่รอมาตั้งนานเลยนะคือช่วงชิมค่ะคุณพ่อ เอาเลยค่ะชิมเลยค่ะ
โอเคครับไปจัดไปฮะ
นี่
จริงๆต้องให้พ่อแบบตักให้ลูกนะ
เอาเหรอ
แต่ลูกเขาเล็งมาแล้วอันนั้นน่ะ
โอเคลูกเล็งแล้ว
ก็นั่นเลยอุ้ยทุกคนกลิ่นหอมมากความชีสค่ะคุณพ่อ ความชีสในหมูความนัวของแกงกะหรี่ต่างๆมันทำให้ชีวิตนี้ไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะกินแกงกะหรี่ไปตลอดชีวิตเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบนี้ถึงขอให้คุณพ่อทำให้บ่อยขนาดนี้เพราะว่าอร่อยจริงๆอยากให้คุณผู้ชมเอาไปทำตามหมูเข้าไปอยู่ในชีสแล้วมันจะแบบมันนัวกันขนาดนี้มันเกินไปนะคะคุณพ่อเอางี้คุณพ่อฝากช่องทางการติดตามคุณพ่อหน่อยว่าสามารถไปติดตามคุณพ่อได้ที่ไหนคะ
ก็ถ้าเป็น TikTok Papa The Family ครับผม YouTube ก็เป็น Papa Mama The Family ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง CentralFoodTV ให้พูดอะไรทุก EP ยังไม่กดอีกเหรอมาดูกันนะ สำหรับวันนี้เราทั้งหมด รวมไปถึง อะไรคะคุณพ่อเมนูนี้
โอเคฮะข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึครับผม
ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะว่าซูซี่จะมาขยี้ <laughs> เมนูล้านวิวอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รวมไปถึง อะไรคะคุณพ่อเมนูนี้
โอเคฮะข้าวหมูทอด <laughs> ส่งมาเลย